Ready, go!
ダイヤモンド。
A ダッシュ。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม King of Fighter All Star นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครกันนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครนะครับที่ผมเปิดได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับนะใน live stream นะครับ โอเค เรามารีวิวนางกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเออนางเนี่ยมันเก่งแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นน้องคูล่านะครับ น้องคูล่าไดมอนด์นะครับนะก็เป็นสายป้องกันสีน้ำเงินนะครับผมนะจะเพิ่ม skill leader จะเพิ่มพลังโจมตีให้ fighter ทั้งหมดนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น skill leader ค่อนข้างจะดีมากๆ แบบดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็น skill leader ที่นะครับเหมือนกับโอลูก้า บี เอส นะครับผมลูก้า บี เอส นะครับ นี่นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ มันคือเหมือนกันเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น skill leader ที่ลงอะไรก็ได้นะครับนะสำหรับน้องคูล่าอย่างสาย balance สายโจมตีสายป้องกันนู่นนี่นั่นนะครับ สามารถลงได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่โอเคนะครับ skill leader โอเคนะครับผมนะแต่พลังโจมตีอาจจะเพิ่มน้อยหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนเคนะครับผมที่มันจะเพิ่มให้ all star ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันสามารถใส่กับทีมไหนก็ได้นะครับโอเคนะครับ skill หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับคือการสไลด์ไปข้างหน้านะครับผมจะสร้างความเสียหายนะครับนะครับผม สามร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระดับ Hyper Armor นาน สาม วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถใช้สวนได้ขนาดอยู่ที่ Airborne นะครับผม ก็คือคูร่าถ้าเกิดว่าโดนลอยฟ้าเนี่ย มันก็สามารถสวนได้เลยนะครับ เพราะว่าไอสถานะ Airborne เนี่ย มันค่อนข้างจะได้ใช้บ่อย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสายศัตรูมันจะตีลอยนะครับ แบบลอยบนฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ มันทำให้คูล่าเนี่ยกดหนึ่งสวนได้เลยนะครับ ต่อไป skill หนึ่งแบบแรกนะครับ ก็คือการสไลด์นะครับ อันนี้คือการหมุนนะครับ อันนี้คือการสไลด์นะครับ skill skill แรกคือการหมุนนะครับ หมุนตัว skill สองคือเฮ้ยไม่ใช่ skill สอง skill หนึ่งแบบที่สองนะครับ มันคือการสไลด์นะครับ จะสร้างความเสียหายนะครับ สามร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เจาะเกราะนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นานเจ็ดวิ และมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ reset cooldown นะครับผม skill หนึ่งแบบแรกนะครับผม cooldown สิบห้า วินาทีนะครับ ต่อไป skill หนึ่งแบบที่สองนะครับ skill หนึ่งแบบที่สองจะสร้างความเสียหาย สามร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีตามพลังป้องกันนะครับของคูล่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานเจ็ดวินั่นเองนะครับ เมื่อใช้งานเนี่ยจะสร้างความเสียหายนะครับคลื่นลมหนาวนาน แปด วินาทีนะครับ ในสถานะคลื่นลมหนาวก็จะมีนะครับติดหิมะกัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินะครับ แล้วก็ ลดความเร็วโจมตีของฝ่ายศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ของฝ่ายศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะคูล่าเนี่ยเอ่อ trick ในการใช้ skill ก็ง่ายๆนะครับผมนะก็คือการ skill หนึ่งไปแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งได้อีกรอบหนึ่งก็คือใช้สองรอบไปเลยนะคือใช้กดสองรอบไปเลยนะครับ จะทำให้คูล่าจะใช้ใช้ skill หนึ่งได้สามรอบนะครับ เพราะว่า รอบแรกเนี่ยมันจะ reset นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้อีกรอบที่สองนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้สองรอบเนี่ยมันจะไม่ reset นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้รอบแรกให้ใช้ เอ่อรอบเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรอบที่สองก็ให้ใช้สองรอบนะครับ มันจะคุ้มกว่านะครับ เพราะมันสามารถใช้ได้สามรอบเลยไงใน skill หนึ่งเนี่ยนะครับ ต่อไป skill สองนะครับ skill สองคือการพ่นไอไปข้างหน้านะครับผมแบบระยะกลางนะครับ หรือระยะใกล้ประมาณนี้นะครับ คือระยะกลางแหละโอเคสุดนะครับ จะสร้างความเสียหายนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดนะครับผมสร้างความเสียหายที่เป้าหมายที่จะได้รับนะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานเจ็ดวิ เมื่อเข้าเป้ารวมถึงตากายนะครับ จะติดแช่แข็งนะครับ นานสามวินาทีนะครับ ไอสถานะแช่แข็งก็มีแก้บ้างนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แต่มันน่าจะมีนะครับ มันน่าจะมีแก้นะครับ แล้วก็ไอ skill ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยนะครับ ก็เป็น skill คล้ายๆกับเคเหมือนกันนะครับ ที่จะ ทำให้ skill แรงขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ skill สามนะครับ จะสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของแรงโจมตีแก่ศัตรูนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยที่ติดสถานะนะครับหิมะกัดเนี่ย damage หิมะกัดจะเพิ่มขึ้น สองจุดหก เท่านะครับ แล้วก็เอาหิมะกัดนั้นออกนะครับผมนะ อ่า ก็เหมือนแบบว่าสมมุติว่าคูล่ามาติดเอ่อหิมะกัดอย่างเงี้ยแบบฝ่ายศัตรูติดหิมะกัด ถ้าเกิดคุณใส่ skill สามเนี่ย มันจะทำให้หิมะกัดมันแรงขึ้น สองจุดหก เท่านะครับ แล้วก็จะเอาสถานะหิมะนั้นนั้นน่ะเอาออกนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม นะ เมื่อใช้เนี่ยจะสามารถนะครับขโมยนะครับ super armor กับ hyper armor ได้นะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมย super armor hyper armor นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ คล้ายๆคล้ายๆเคนะครับผมนะคล้ายๆเคนะครับ แต่คูล่า skill สามมันคือการสไลด์ไปข้างหน้าผมก็ไม่รู้ว่ามันคือจับยังไง นะครับผมนะ ใครที่แบบว่าเล่นคูล่าบ่อยๆก็ผมก็แนะนำกันได้นะครับผม นะ เพราะว่า skill สามมันดูเหมือนไม่ไม่มีแบบ skill จับเลยนะครับ อย่างเคเนี่ยมันคือจะมันเหมือน skill จับไงนะครับ ต่อไป skill ultimate ของคูล่านะครับ ก็มีท่าไม้ตายก็มีสถานะเหมือนกันก็คือสถานะหิมะกัดนะครับผม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นานสิบวินั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดู effect call กันบ้างดีกว่า effect call ค่อนข้างจะ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่โกงอยู่นะครับผมนะ แบบโกงเลยแหละนะครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะนะครับหิมะกัดนะเข้าเป้านะครับ cool time ที่เหลือของ Active Skill จะลดลง ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับ สมมติว่าคูล่านะครับตีติดสถานะหิมะกัดนะครับ รวมถึง Active Skill ด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ เขาต้อง Active Skill เท่านั้นนะครับ เออ เมื่อเรา Active Skill ที่มีติดสถานะหิมะกัดนะครับ เท่านั้นนะครับ มันจะ reset cool time นะ Active Skill ทั้งหมด ศูนย์จุดสาม วินะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้คล้ายๆกับ Ignis Ignis มันคือการโจมตีธรรมดานะครับ มันจะลด cooldown นะครับผม เมื่อจำจัดทีมด้วย K เนี่ย เพื่อจัดทีมด้วย K เนี่ย จะสร้างความเสียหายมีหิมะกัดเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ K เนี่ยสามารถเอาตัวอะไรก็ได้อย่าง เค เก้าเก้า K ชุดว่ายน้ำ เค สิบสาม หรือ เค เอส เอส ก็ได้นะครับ ทุกร่างสามารถ Effect Call เนี่ยสามารถทำงานได้หมดเลยนะ ทุกร่างสามารถเอามาได้หมดนะครับ รวมถึงประเภท strike หรือว่าไม่ต้องเอามาเอามาอยู่ในทีมก็ได้ เอามาเป็นประเภท strike มันก็ถือว่ามีเคอยู่ในทีมนะครับ มันก็เลยแบบว่า สามารถใช้เอ่อ Effect Call อันนี้ได้นะครับ Effect Call แบบพิเศษนะครับ เมื่อ Active Skill เข้าเป้าจะได้รับนะครับ โล่ดูดซับนาน เจ็ด วินะครับผมนะ เมื่อถูกโจมตี ยี่สิบ ครั้งจะปลดออกนะครับผม cooldown สิบห้า วินาที ห้าสิบ นี้เหมือนเงียวมากเลยนะครับ เหมือนเงียวคันดูเป๊ะๆนะครับผมนะ อ่ะ Special Signature วี สาม นะ เมื่อตั้งการ์ดนะ Power Gauge จะเพิ่มขึ้นทุกๆนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกๆ ศูนย์จุดสาม นะครับผม เมื่อสะสมนะครับ สะสมพลังโจมตี ห้า ครั้งเนี่ย damage จะลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินะครับ cooldown ยี่สิบ วินาทีนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูสะสม ห้า ครั้งนะครับ นะ damage จะลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับน้องคูล่านะครับ <coughs> โอเคนะครับ ผมจะมา เล่านะครับ ข้อดีข้อเสียของในแต่ละโหมดกันนะครับผมนะ ในแต่ละ พี วี พี พี วี อี เลยนะครับ น้องคูล่านะครับ เป็นตัวละครที่เก่ง พี วี พี มากๆนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเก่งน้อยกว่า น้อยกว่าเคนิดนึงนะครับ ก็คือคูล่าอาจจะเก่งน้อยกว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเห็นคนเนี่ยใช้มาบ่อยนะครับ เขาก็บอกว่าเหมือนว่าคูล่าเนี่ยมันอ่อนกว่าเคนิดนึงนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ คูล่าเนี่ยมันแพ้แพ้แพ้สีได้ชนะสีเคนะ แต่ผมไม่รู้ทำไมนะครับว่าทำไมคูล่าเนี่ยมันถึงชนะเคได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ ไม่ได้แบบว่า พี วี พี คูล่าบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วคูล่าเนี่ยมันมีแอคมันมี skill ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แบบความสามารถค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งโอ้มีทั้ง skill หนึ่งสามารถใช้ได้สองรอบนะครับ เหมือนมีสี่ skill อะนะครับผมนะ แล้วก็มี skill สองที่แช่แข็งฝ่ายศัตรูอีกนะครับผมนะ แล้วก็มี skill สามนะพี่ปลด hyper armor super armor ได้นะครับผมนะ บอกเลยว่าค่อนข้างจะโกงมากๆ แล้วก็มีโล่ดูดซับด้วยนะนะครับ ถามว่า Zero บี เอส เนี่ยที่โกงๆนะตอนนี้เนี่ยมันสามารถสู้ได้ไหม มันสู้พอสู้ได้นะครับ พอสู้ได้นะครับ เพราะว่า Zero มันชนะสี่คูล่าไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ Zero อาจจะสู้ได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของสีชนะสี่อะไรพวกเนี้ยน่าจะ บี เอส น่าจะแพ้นะ อย่าง Zero บี เอส น่าจะแพ้นะครับ Zero บี เอส สิ่งที่คูล่าไม่มีก็คือการขโมย hyper armor นะครับ ไอสถานะหวาดกลัวมันมาจาก effect core นะครับ มาจาก effect core จะทำให้ไอ เอ่อทำให้พวก หวาดกลัวอะไรพวกนี้มันจะ cooldown นานกว่าพวก Active Skill ที่มันมีความความสามารถจาก Active Skill อย่างแช่แข็งอะไรประมาณเนี้ย นะครับผม อย่างคูล่าเนี่ยมันมาจาก Active Skill นะครับ ทำให้คูล่ามันแช่แข็งบ่อยนะครับถ้าเกิดว่าคุณใส่การเซตลด cooldown เนี่ยคือแบบปล่อยถี่มากนะครับ แล้วบวกกับ Effect Core นะครับที่จะใส่ skill นะครับ แล้วก็ลด cooldown อีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ้ย จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำให้คูล่ามันใช้ skill เสาค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับ คือใช้บ่อยแบบบ่อยจัดๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะป่วนด้วยนะครับ ทำให้คูล่ามันโกงใน พี วี พี มากๆนะครับ แล้วก็มีปลด hyper armor ด้วยนะ นะครับผมมีปลด hyper armor ด้วยนะครับนะ แล้วก็ไอฮิตในการใช้ skill ของคูล่าเนี่ยมันสามารถสลายโล่ของ Zero บี เอส เนี่ยไอโล่ดูดซับเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่า ฮิตค่อนข้างเยอะนะครับฮิตของคูล่าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะบวกกับสถานะหิมะกัดอีกนะครับ เพราะว่าเออแค่ขับอย่าง skill สามคูล่าเนี่ยมันฮิตเยอะนะครับผมนะฮะมันตึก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 แป๊บเดียวโล่ก็หายแล้วนะครับ นะทำให้ค่อนข้างจะสูสีกับซีโร่นะถ้าเกิดเทียบกับแบบแบบว่าความสามารถนะครับถ้าเกิดว่า skill play เนี่ยอันนี้ผมก็มันก็แล้วแต่นะครับว่าใครทีใครทีมันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปในด้านของ พี วี อี พี วี อี ผมคิดว่าประโยชน์ของคูล่าใช้ได้ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้แบบหลักๆเลยนะก็คือบอสแมงมุมนะครับบอสแมงมุมมันจะมีติดสถานะหิมะกัดกับไฟฟ้าช็อตนะครับซะส่วนใหญ่นะครับคูล่าสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมเอาไปใช้ได้นะครับอย่างบอสรีเล่บางด่านอย่างด่านสีฟ้านะครับด่านสีฟ้าที่เพิ่งรีไปเนี่ย มันติดสถานะหิมะกัดแพ้หิมะนะฮะใช่ไหมเออแพ้หิมะกับแพ้ปรับพลังป้องกันนะคูล่ามันก็เลยมีโดดเด่นในเรื่องของบอสรีเล่นะครับในด้านของ สีฟ้านะครับผมเพราะว่าคูล่าเนี่ยมันมีทั้งสายป้องกันนะครับ แล้วก็มีทั้งหิมะกัดด้วยนะครับมันทำให้ ค่อนข้างจะโอเคนะครับผมนะคูล่าลงตัวเดียวถือว่าแบกทีมได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านด้านแบบตีบอสกิลเนี่ยผมคิดว่าคูล่าใช้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า damage ของนางก็ไม่ได้เป็น damage ที่ค่อนข้างจะแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ นะอย่างโฮโดกะเนี่ยนะครับเป็นสายป้องกันก็จริงนะครับ damage โคตรเวอร์นะครับผมนะใครที่ได้ใช้เนี่ยรับรองว่า โอ้โหแบบว่าสุดจริงนะครับตีบอสกิลได้สบายเลยนะครับ อย่างเคยังก็ยังพอมีใช้ประโยชน์บ้างนะครับเพราะว่ามันติดเผาไหม้อย่างเคเนี่ยมันสามารถเอาไปลงพวกบอสกิลนะครับระดับ hard ได้นะครับอย่าง บอสลูก้าระดับ hard เพราะว่ามันมีเอ่อเผาไหม้นะครับผมแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับอาจจะมีบอสกิลนะครับที่มีสถานะนะครับที่ติดเอ่อหิมะกัดเป็นหลักก็ได้นะครับก็รอติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของทางตัวเกมได้นะครับ มันเอามามันเอามาเผื่อก็ได้นะครับอย่างพวกอลิซาเบธไซคีที่มันแบบ มืดมิดไม่รู้จะไปเอาไปทำอะไรนะครับก็เอาไปแบบว่าลงบอสลูเก้าอะไรพวกนี้ได้นะครับก็อาจจะมีคอนเทนต์เพิ่มนะครับก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับผมนะ อ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับบอสสำหรับเอ่อตัว พี วี อี เนี่ย พี วี อี เอาจริงๆคูล่าเนี่ยค่อนข้างจะได้ใช้ประโยชน์ค่อนข้างน้อยอย่าง เอ่อบีรีเลย์ก็ใช้ได้ไม่แค่บางส่วนนะครับ อ่ะอย่างจุดเด่นเลยไอ้บอสรีเลย์ก็ใช้ได้กับตัวสีฟ้านะครับแล้วก็บอสแมงมุมเนี่ยเออได้ใช้แน่นอนนะบอสกิลนี่คือไม่ต้องนับนะครับว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับก็คือแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ Time Attack เนี้ย ก็ได้ใช้มั้งก็ได้ใช้บ้างนะครับแต่ตัวสีฟ้าเนี่ย ที่มีแบบโหดๆก็มีเดียโลอะไรพวกนี้มันโอเคกว่านะเพิ่มเกรดไวกว่านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับพวกตัวสีฟ้าเนี่ยก็มีเยอะนะครับแต่คูล่าก็เอามาใช้ได้นะ Time Attack นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีท่าไม่ตายแหละนะนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผม นะในการรีวิวคูล่าในด่าน พี วี อี พี วี พี นะครับผม โอเคผมจะมาแนะนำการ์ดเซตหรือการ์ด option กันเลยดีกว่านะครับสำหรับน้องคูล่านะครับ น้องคูล่านะครับการ์ด option นะครับนะเอาแนะนำการ์ดเซตการ์ดเซตผมจะแนะนำนะครับให้แก่ใส่การ์ดเซตนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่การ์ดเซตนี้นะครับ อาเทนานะครับผม การ์ดเซตอาเทนามันจะเพิ่มพลังโจมตีตามพลังป้องกันนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ เป็นการ์ดเซตที่เปิดได้จากตู้ใหม่นะครับกับอาเทนาเป็นการเป็นการ์ด option หรือการ์ดเซตนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นการ์ดเซตนี่เลยนะครับผมนะจะเพิ่มพลังโจมตีตามพลังป้องกันเหมือนการ์ดเซตอาเทนานะครับแต่อันนี้มันจะหาง่ายกว่านะครับผม นะพื้นฐานเนี่ยตัวตัวที่เป็นพลังป้องกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เลยจะใส่อันนี้เกือบหมดเลยนะครับ นะจะมีบางส่วนเท่านั้นที่จะใส่เป็นการ์ดเซตอย่างอื่นนะครับ อย่าง พี วี ก็ใส่การ์ดเซตอันนี้นะครับนี่อันนี้นะครับผม นะแล้วก็อันนี้นะครับผมเอ่ออันนี้นะครับนี่อันนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับผมนะเฉพาะ พี วี พี เนี่ยนะครับ เมื่อ เมื่อโจมตีศัตรู power gauge นะครับ จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นานาเจ็ดวิ cooldown สิบห้าวินะครับเฉพาะ พี วี พี เมื่อโจมตีศัตรู เป้าหมายที่มี power gauge ตั้งแต่สอง ช่องขึ้นไปจะลบ power gauge นะครับ ของเป้าหมายที่โจมตีนะครับ แล้วก็ลด power gauge ของตัวเองที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ จะทำให้ตัวละครที่ใช้การ์ดเซตที่แบบว่า การ์ดเซตอันเนี้ยมันเอามาแก้ทางอันนี้นะ อ่า อันนี้ อันนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ เพราะอันเนี้ยมันคือการ์ดเซตที่มัน reset cool time ตาจาก Active Skill ไงนะครับ จะทำให้ได้ power gauge ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาการ์ดเซตเนี่ยเอาไปใส่ให้กับคูล่าเนี่ย การ์ดเซตเนี่ยแก้ทางนะครับผม การ์ดเซตเนี่ยคือเป็นการ์ดเซตที่เอาไว้แก้ทางนะครับ พวก power gauge แบบหนักๆอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ นะ เอามาแก้ได้ แต่ค่า stat อาจจะไม่ดีหน่อย เพราะว่ามันเป็นการ์ดเซตของ พี วี พี นั่นแหละนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับผม ผมจะแนะนำให้ใส่สองการ์ดเซตก็คืออันนี้นะครับ กับอันข้างล่างนะครับผมนะ อันข้างล่างนะครับผม นี่ นี่อันนี้เลยนะครับ นี่ก็คืออันข้างล่างก็คืออันนี้นะครับผม นะ แนะนำให้ใส่เลยนะครับ เพราะว่า พี วี พี นะครับ ค่อนข้างจะใช้ใช้สองการ์ดเซตอันนี้บ่อยมากๆนะครับผมนะ อืม ต่อไปนะครับ ก็เป็นการ์ดเซตของตัวมันเองนั่นแหละนะครับ นะ การ์ดเซตที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ก็แนะนำให้ใส่ก็ได้นะครับผมนะ ต่อไปเป็นการ์ด option นะครับ การ์ด option ผมจะมาแนะนำก็คือเป็นการ์ดเซตคูล่าของมันเองนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะเป็นการ์ดเซตคูล่าการ์ด option คูล่าคืออันนี้จะเพิ่มอัตรา critical ของ fighter special เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการ์ดเซตที่โคตรโคตรค่อนข้างโอเคมากๆนะครับผม ต่อไปนะครับใครอยากแบบ ใครที่มีแบบอันเก่าอยู่แล้วใช้สามารถใช้อันนี้ได้นะ ใช้ของเคียวกับโยริได้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปก็อันนี้เลย นี่อันนี้เลยนะครับ เป็นการ์ดเซตลด cooldown นะครับ เคกับคูล่านะครับผม นะ เดี๋ยวขอหาสักครู่นะครับ เคกับคูล่าก็เป็นมาตรฐานของตัวละครนั้นๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้ cooldown เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการ์ดเซตเพิ่มค่า เอ พี นะครับผมนะเฮ้ยเป็นการ์ด option ก็คืออันนี้นะครับ เพิ่มเยอะแบบเยอะจริงนะครับผมนะค่อนข้างจะเพิ่มเยอะมากๆนะแนะนำว่าใครที่อยากได้ค่า stat เอ พี เยอะๆเนี่ย ก็แนะนำให้ใส่การ์ดเซตนี้นะครับผมนะ เอ้ยการ์ด option นี้นะครับผมนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ การรีวิวคูล่าก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม ผมก็ไม่มี fan art คูล่าในเอ่อในเซิร์ฟ จี บี นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะนะครับผม